การนำหมูกระทะ เอากุ้งมาย่างปิ้งย่างบรินั่งล้อมวงกินกันบริเวณรัฐสภามีความผิดทางกฎหมายพอพูดไปก็เป็นไง กลายเป็นเรื่องตัวตลกขบขัน นะครับไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วครับมันฟังแล้วประชาชนก็เหมือนแบบคุกคามนี่ขนาดกูจะนั่งกินหมูกระทะยังโดนจับเลย เออมันอะไรมันจะหนักหนาน่ะยังไงไงช่วยไปเร่งคดี นะ เออเอ๋ปารีณาเนี่ยบุกรุกป่าไปถึงไหนแล้ว นะสสไวยพจน์มีหมายจับเนี่ยจำคุกห้าสิบปีไปจับมาหน่อย นะนายบอสเนี่ยขับรถชนตำรวจทองหล่อตายเนี่ยไปจับมาหน่อยถึงไหนแล้ว นะครับหลายคดีครับ นะทนายดังๆถูกกล่าวหาว่าอะไรนะถูกศาลออกหมายจับ กล่าวหาว่าใช้เอกสารปลอมในคดียาเสพติด นะครับไปถึงไหนแล้วครับทนายดังๆอ่ะเมื่อวานนี้ผมก็ถามไปทีแล้วทนายดังเนี่ย นะครับไปถึงไหนแล้วเร่งคดีหน่อยส่งศาลไปเลย นะครับไม่ใช่มาจับแต่พวกผู้ชุมนุมกินหมูกระทะอยู่เนี่ย นะครับก็ฝากพี่น้องตำรวจนะ คดีดังๆเนี้ยคดีทุจริตเนี่ยวันนี้ดูข่าวไปไง นักการเมืองท้องถิ่นครับ ถูกดำเนินคดีถูกปปชดำเนินคดีข้อหายื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จ นะพออัยการฟ้องกันไปศาลตัดสินมาเป็นไงขาดอายุความ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่านักการเมืองไม่ใช่ อบจเทศบาลอบต โดนฟ้องว่ายื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จ ปรากฏปปชทำงานช้า อัยการฟ้องช้าสุดท้ายคดีขาดอายุความหมด คนชั่วลอยนวลเต็มบ้านเต็มเมืองรายการทนายคลายทุกข์เป็นรายการที่ต่อต้าน นะ ต่อต้านการทุจริตการคอร์รัปชันไม่ร่วมมือกับคนชั่วคนโกง ไม่ร่วมมือกับพวกค้ายาเสพติด นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต่อต้านนะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดปวงชนชาวไทยมีหน้าที่ต้องไม่ร่วมมือ นะกับพวกที่ทุจริตคิดไม่ชอบในบ้านเมืองนะครับนะฮะอันนี้ก็ก็ฝากไว้ นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย กับ แปดพัน ทาง YouTube อ่า ทู YouTube ห้าพัน ก็ตอนนี้ก็ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ กราบขอบพระคุณพี่น้องครับ นะมิตรรักแฟนเพลงหน้าม้าขาประจำแน่นอยู่ ช่วงนี้หัวเราะไม่ค่อยได้ยีหิ้วก็ไม่ค่อยได้เพราะป่วยมาหลายวันแล้วเดี๋ยวจะลองหัวเราะสักหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อย นะครับแล้วก็ยีหิ้วยีหิ้วนิดหน่อยนะครับเข้ามาแล้วก็รีบแชร์แชร์ไปถึงลุงตู่ลุงป้อมลุงป๊อก นะแชร์ไปแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าลุงครับ ถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสลุงเข้าสภาเนี่ย ลุงพูดคำเดียวแหละครับว่าผมพอแล้ว หกปีครึ่งผมพอแล้วลุงพูดแค่นี้ บ้านเมืองสงบหุ้นเฮิ่นขึ้นเลยอะปากท้องดีขึ้นโควิดหายเลยอะประเทศเราจากประเทศล่มจมหายนะนี่จะกลายประเทศรุ่งเรือง อะไรต่ออะไรต่างๆเลย พรุ่งนี้นะครับฝากลุงตู่นะครับด้วยเคารพนะครับผมเนี่ยพนมมือไหว้นะลุงตู่เข้าสภานะ นะครับแล้วก็ยกมือแล้วก็ขออนุญาตประธานชวนท่านประธานครับผมขอพูดหน่อยครับ นะครับเชิญเลยครับท่านนายกนะแล้วก็พูดว่า นะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอ ประกาศลาออกจากตำแหน่งโอ้โหถ้าพูดแค่นี้นะครับรับรองนะครับว่า ผมเชื่อในสภานะเขาจะจะเสนอชื่อลุงตู่นี่เป็น เขาเรียกอะไรรัฐบุรุษหรือมหาบุรุษเลย นะครับโอ้โหแค่นี้นะครับ นะอนาคตของประเทศเปลี่ยนเลยแค่ลุงตู่พูดว่าผมพอแล้ว <laughs> ลุงตู่พูดแค่นี้ บ้านเมืองนี่เปลี่ยนเลยนะครับหุ้นเลื่อนขึ้นไปยี่สิบสามสิบจุดเลย นะครับนะแค่นี้บอกว่าผมพอแล้วเนี่ยโอ้โห นะครับ ประเทศเราเนี่ยนะผมขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโอ้โห ทั้งสภาในชูสามนิ้วเลยแบบนี้เลยคิดดู ผมคิดว่าพรุ่งนี้ลุงตู่แกน่าจะมีเซอร์ไพรส์ ไม่แน่นะแกอาจจะออกเมื่อไหร่ก็ได้ลุงตู่อ่ะ แกเป็นมาหกปีครึ่งแล้วแกก็โอ้โหผมว่าแกเบื่อนะวันนี้ฟังแกสัมภาษณ์แล้วเหมือนว่าแกยังไม่ท้อแล้วแกสู้ต่อไป นะ ไม่รู้ว่าแกจะยังไงนะนะพรุ่งนี้ไม่แน่นะแกอาจจะยืนขึ้นแล้วครับ ยกมือขึ้นครับ นะครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอประกาศลาออกจากตำแหน่งไม่แน่ เป็นไปได้นะครับไม่แน่นะครับ แล้วก็บอกว่าผมพอแล้ว หกปีครึ่งนี้ผมพอแล้ว นะครับพูดแค่นี้ประเทศเราเนี่ยโอ้โหนะแล้วก็ผมเชื่อเลยนะ ทั้งฝ่ายค้านรัฐบาล <coughs> สวเนี่ยเขาจะรวมรวมเงินกันเลยครับ แล้วก็ตั้งเป็นแบบอนุสาวรีย์เลยนะนี่ครับผู้เสียสละ นะ ไล่มาสองสามเดือนไม่ไปนะแต่วันนี้แบบขอลาออกเลยถ้าเป็นไปได้นะ นะครับหรือว่าลุงตู่จะรอวันที่สองธันวานะ นะสองธันวานี่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไม่รู้ว่า ลุงตู่จะอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่าเราผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆนี่ส่วนใหญ่ก็มาจากสวสวก็มาใครมาจากลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกสวสวเลือกลุงตู่สวเลือกศาลรัฐธรรมนูญนะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินลุงตู่นะนะครับก็คิดว่า ลุงตู่ไม่น่ารอดนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลที่มีความเป็นกลางทางการเมือง นะก็มั่นใจนะครับว่าถ้าลุงตู่อยู่บ้านหลวงแล้วไม่ผิด นะผมว่าหลายๆอย่างในประเทศนี้ก็ไม่น่าจะผิดกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นการนั่งกินหมูกระทะแถวๆทำเนียบ กินหมูกระทะแถวๆ อะไรวะรัฐสภาก็ไม่น่าผิดนะ นะถ้าสองธันวาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า เกษียณแล้วยังอยู่บ้านหลวงได้ยังใช้ประโยชน์น้ำไฟนะอยู่บ้านหลวงได้ทั้งๆที่ไม่ใช่ข้าราชการอะไรแล้วแบบแบบแบบเกษียณแล้วหมดภาระแล้วถ้าไม่มีความผิดนะผมว่ากินหมูกระทะก็ไม่น่าผิดนะ ชุมนุมโดยไม่ขออนุญาตก็ไม่น่าผิดนะ นะกีดขวางจราจรก็ไม่น่าผิดนะ บุกรุกบุกรุกป่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ นะครับแล้วก็เลี้ยงไก่ โดยสสเอ๋ปารีณาก็ไม่น่าผิดหรอกครับเพราะว่าอะไร เพราะเกษียณแล้วยังอยู่บ้านหลวงได้ เออมันก็แปลกนะ นะครับนะ นะพี่น้องทหารพี่น้องข้าราชการคิดดูเกษียณแล้วยังอยู่บ้านหลวงได้เนี่ยและไอ้ข้าราชการที่มันเรียนจบใหม่ๆอ่ะ พวก ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม พวกนะเอ่อทหารเอ่อที่ชั้นประทวนรายได้น้อยมันจะไปอยู่ที่ไหนในเมื่อ แกจะตายห่ากันแล้วยังอยู่ในบ้านหลวง เนี่ยพี่น้องคิดดูดิ เออนะครับมันยังไงแล้วบ้านเมืองแล้วนะ มาวิกฤตกันหมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ นะครับอืมเนี่ยวันนี้ก็มีเรื่องมีราวนะเห็นมีข่าวหนึ่ง นะมีข่าวเขาบอกรัฐบาลเนี่ยก็จะจะรีดภาษีเพิ่ม อยากจะได้ภาษีเพิ่มนะอีกเยอะ ใครที่อยู่นอกระบบทั้งหลายนะพวกที่ไม่เคยเสียภาษีเลยทุกอาชีพ แต่เห็นเขาเน้นนะพวกที่แบบเขาเรียกอะไร นะอ่าเป็นยูทูบเบอร์นะคนดังทางโซเชียลทั้งหลายเนี่ย ที่รับจ้างรีวิวสีอ่ารีวิวสินค้าขายสินค้าดารานักร้องนักแสดงพวกเนี้ย นะต้องเสียตังค์นะคนดังทั้งหลายยูทูบเบอร์เนี่ยแต่ผมนี่ไม่ต้องเสียตังค์เพราะรายการผมไม่ไม่เปิดรับรายได้ไม่มีโฆษณาไม่ได้ขายสินค้า ขายแต่ความบันเทิงแล้วก็ความฮาเท่านั้น ว่าแล้วก็ หิวหิวนะครับ นะเพราะฉะนั้นเตรียมครับโดนรีดภาษี บางคนเนี่ยทำมาหากินมาตั้งนานนะครับไม่ไม่เคยเสียภาษีเลย นะขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะนาฬิกาเรือนจะเจ็ดแสนโอ้โหทรัพย์สินเงินทองมากมายไม่เคยยื่นแบบ แสดงรายการเสียภาษีเลยเนี่ยคนพวกนี้นะครับ นะบางคนก็เอามูลนิธิบังหน้าบางอะไรบางหลายอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนับต่อไปนี้ไปนะครับเขาจะเริ่มรีดภาษีแล้ว นะครับเพราะว่ารัฐบาลต้องใช้เงินเยอะลุงตู่ก็ต้องใช้เดี๋ยวก็ต้องไปแจกเรื่องนั้นแจกเรื่องนี้แจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นนโยบายลุงตู่นะครับ นะหารสองอะไรคนละครึ่งเนี่ยเห็นบอกว่า เรตติ้งดีนะ นะครับนะก็นโยบายไหนดีเราก็ชมนะลุงตู่นะไม่ใช่มานั่งด่ากันอย่างเดียวรถไฟฟ้านี่ก็ดีต้องชมลุงตู่นะ ยุคลุงตู่นี่ก็รถไฟฟ้าเยอะนะ นะแล้วก็เรื่องการบินนี่ก็ดี นะ ไอ เค โอ นี่ก็ดีใช้ได้นะความสงบดีนี่เรื่องลุงตู่ดีนะแล้วก็ไอ้อะไรไอ้อะไรคนละครึ่งคนละครึ่งนี่ก็ดีเห็นได้ข่าวว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ อันไหนดีเราก็ชมลุงตู่นะ นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับลุงตู่นะครับพรุ่งนี้นะลาออกดีที่สุดเลยรับรองมันมันจะดีมาก ถ้าลุงทำได้นะแต่ผมก็ไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไรแล้วครับ เพราะว่าถ้าผมไปบังคับให้ลุงตู่ลาออกลุงตู่ก็ไปแจ้งตำรวจจับหาว่าผมเป็นไง ล้มล้างการปกครอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ ลุงตู่ก็มีเรื่องดีๆเยอะบ้านเมืองสงบไม่มีการประท้วง นะไม่มีการโวยวายอะไรต่างๆนะพอโวยก็จับพวกนั้นเนี่ย นะครับอันที่สองก็รถไฟฟ้าอะไรก็เยอะดีแล้วก็ไอโครงการอาหารคนละครึ่งอะไรคนละครึ่งอะไรนี่ก็ดีนะฮะเห็นเห็นเขาสำรวจว่าดีอันนี้เราก็ดีใจนะว่าตั้งกระแจกมาเนี่ยเพิ่งได้เรื่องในลาวเนี่ยก่อนหน้านี้แจกไปแจกมานี่รู้สึกจะแจกก็แจกไม่เป็นอะไรเนี่ยนะ นะอะไรดีเราก็ต้องเชียร์กันนะลุงตู่นะแต่ถ้าให้ดีนะพรุ่งนี้ประกาศลาออกเลย ลาออกเขาอย่าไปอยู่เลยวันนี้ดูแล้วแกผอมมาเยอะเลยอะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรหรือเปล่านะมันนะแต่ไม่ได้แช่งนะ ดูแกผอมเลยนะแล้วก็แก นะก็พูดอะไรบ่นๆอะไรแกแต่แกบอกแกไม่ลาออกอะ เออไม่รู้ใครไปสั่งแกเลยแกแกแกบอกไม่ลาออกนะแกจะสู้ต่อไปจะไปสู้กับใครลุงตู่นะสู้กับเด็กนักเรียนยังไงไม่รู้ นะก็ดูกันต่อไปพรุ่งนี้ลุงตู่ก็จะประกาศลาออกไหม หรือแกจะว่ายังไงก็บอกว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่เกี่ยวกับแก พรรคพลังประชารัฐก็ไม่เกี่ยวแล้วแกเกี่ยวกับใครหรือแกลอยตัวไป นะครับนะยังไงกันแน่นะผมก็ยังงงนะแกบอกแกไม่ใช่หัวหน้าพรรคพรรคอะไรพลังประชารัฐมีอะไรก็ไปถามป้อมดู